ดีครับ วันนี้วันที่ สิบ เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด EP ที่ สามสิบเก้า ครับ บัดนี้วันที่ สิบ เดือน สอง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อม ขอถวายเสียงสวด สาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเพสุ อัตตราคันฉันตุเทวตา สันธัมมังมุนิราชันสะสุนันตุ สักขะโมขะทัง สักเคกาเมจารูเป สิริสิขะระตะเถจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัฏฐาจะคาเมตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตกุมมา จายันตุเทวาชะระถะละวิสะเมยักขะคันธัมพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนัง สาทะโวเมสุนันตุ ธัมมะสวนกาโลอยัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ บทสวด นมัสการสิทธิ คาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรคม นะปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจะชะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจะชะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจะชะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาทาเวมนุสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะระณิโกปัจจะตังเวทิตโกวิญโญหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัสสะปุริสกลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังมุญญะเกกังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิตาภูตานิสมคตานิกุมานิวา ยานิวะอัตตาลิเขสัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุอโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกะโรธะมานุสิยาปชายะทิวากะรัตโตจะหะลันติเยภลิงตัสมาหิเนรขะทะอัปปะมันตายังกินจิวิตังอิทังวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปานีตังนะโมสะมันอธิตถาคะเตนะอิทัมปิพุทธังรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยะถาคทาสักกามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมมังรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาลิกันหะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมมังรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปะสถาจตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตะสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหังพลานิอิทัมปิสังฆังรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุเยสุปะยุตามะ นะหาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนันหิเตปฏิปัตตาอะมะตังวิหหัง วิคังหะ ลักธามุทานิสุติงพุชมานาอิทัมปิสังฆังรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ ยะทินทะคีโลปะทะวิงสิโตสิยาจะตุพิงวาตะพีอสัมปะกันปิโยตะปูปะมังสัมปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิเอเวจะปัตตสติอิทัมปิสังฆังรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปะเนนะ สุเทนิตานิ กิญจาติเต โหติ สุปะตะตัมมา นะเต พะลัง อัฏฐมามะทิยันติ อิทัมปิสังฆังรัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ สหวัสสะทัสสนาสัมปทายะตะยะสุธัมมาชะหิตา ภวันติ สกายะทิฏฐิวิจิกิจฉิตะจะ สีสัพพะวันตังวาปิ ยะทิทังกิญจิตะตูหาปาเยหิจะวิปปมุตโตชะจาพิฐานานิอัปภโสกาตุงอิทัมปิสังฆังรัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิญจาปิโสกัมมังกะโรปิปะกะกังกายเยนะวาจาตุทังเจตสาวาอัปภโส ตะสะปะทิฉาทายะอัพภพตาทิสะปะทะสะวุตตาอิทัมปิสังฆังรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ วะนัปปะคุเยยะถาผุสิตาเคคิมหานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหตะปูปะมังธัมมะวะลังอะเทสะยินิพพานะคามิปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทธังรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุวะโลวะรัญญูวะลาโทวะลาหะโลอนุตตะโลธัมมะวะลังอะเทสะยิอิทัมปิพุทธังรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ ขีณังปุราณังนะรังนะทิสัมทะวังวิรัตตจิตายติเกสัมภสมิงเตขีนาคีชาอวิรุหิฉันทานิพันติคีลายะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังฆังรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุววิโหตุ ยานิถะภูคาติสัมมาคตานิกุมานิวายานิวะอะตะลิเขอัฏฐาคะตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนะสะสามะสุววิโหตุ ยานิถะภูตานิสัมมาคตานิกุมานิวายานิวะอัตตะลิเขอัฏฐาคะตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังสัมมาสามังสุววิโหตุยานิถะภูตานิสัมมาคตานิกุมานิวายานิวะอัตตะลิเขตถาคะตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังสัมมาสามาสุววิโหตุ สิบเอ็ด อาทานานิยปะริบทย่อสัพพโลคมิ มุโตสัมภสันตาปชาชิโตสัมภเวระมติกันโตนิมุโตจะตุวังพลังสปีดีโยวิวันจันตุสัพพโลโกนินานจันตุมาตาปรันวานตรายโยสุขีทีคายุโกภวะทิวันตนสีลีสะนิจจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมังวันทันติอายุวัณโณสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยสูตร เอวังเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายังวิหารติ คยาสีเส สัจจิภิกขุสหเสนะตัตถะตะละโขภควาภิกขุอมันเตสิสัมพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัมพังอทิตังจักขุภิกขเวอทิตังรูปังอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมโพโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมพันปัจจยาอุปชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังคาคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชาลามะ ละเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตัมปิวาทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตังวิญญาณังอทิตังโสตสัมภโสอทิโต ยัมปิตังโสตสัมพันปัจจยาอุปชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังคาคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุกเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตัมติวาทามิคานังอทิตังคันนาอทิตาคานังวิญญาณังอทิตังคานังสัมโพโส อาทิโตยัมปิตังคานังสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังคาคะคีนาโทสะคีนาโมหะคีนาอทิตังชาติยาชาละละ ชาละมะละเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุกเกหิโหมะนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตังติวาทามิ ชิหาทิตาละสาทิตังชิหาวิญญาณังอทิตังชิหาสัมโพโสอทิโตยัมปิตังชิหาสัมพันปัจจ ยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังคาคะคีนาโทสะคีนาโมหะคีนาอทิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตาติวาทามิกายโยอทิโตโพระพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมโพโสอทิโตยัมปิตังกายสัมพันปัจจยาอุปัจจยาเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกข มะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังคาคะคีนาโทสัตคีนาโมหะคีนาอทิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมานะสะเสหิอุปายาเสหิอาทิตังติวาทามิมโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมโพโสอทิโตยัมปิตังมโนสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังคาคะคีนาโทสะคีนาโมหะคีนาอทิตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิ โมมะนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตังติวาทามิ เอวังปัจจสัก ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปิงนิพินทติโลเปสุปิงนิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทปิจักขุสัมพันเตปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปิงนิพินทติ โสตัสมิงปิงนิพินทติสัจเจสุปิงนิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมพันเตปินิพินทติยัมปิตังโสตสัมพันปัจจยาอุปาชา ติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปิงนิพินทติคานังสมิงปิงนิพินทติคันเทสุปิงนิพินทติคานังวิญญาเนปินิพินทติคานังสัมพันเสปินิพินทติยัมปิตังคานังสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปิงนิพินทติชิหายาปิงนิพินทติละเสสุปิงนิพินทติชิหาวิญญาเนปินิพินทติชิหาสัมพันเสปินิพินทติยัมปิตังชิหาสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปิงนิพินทติกายสมิงปิงนิพินทติโพละเสสุปิงนิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมพันเสปินิพินทติยัมปิตังกายสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิงนิพินทติมานัสมิงปิงนิพินทติธัมเมสุปิงนิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทปิมโนสัมพนเสปินิพินทติยัมปิทางมโนสัมพันปัจจยาอุปาชาติเวททิตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขะมะสุขังวาตัสมิงปิงนิพินทตินิทินทางวิชาลติวิราชาวิมุจจติวิมุจ <coughs> จัตวิงวิมุจจติตายานังโหตุคีนาชาติวิติตังสะ <coughs> พมมะจริยังกะตังกะละนีนาปาลังอิทตายติปชาติติอิทะมะโวภควโตอัตตมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุ อิมังสมิงจะปะนะเยยากะละมะสมิงพังยะมานาตัสสะภิกขุสหสะสะอนุปาทายะอาสวะหิจิตตานิวิมุจิสูติ <coughs> บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณทิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคะทาเยตะโขภควาปัจจะภิเกภิกขุอามันเตสิรูปังภิกเวอนันตารูปังจะหิทังภิกเวอนันตาภาวิยังนาทิยังรูปังภาธาทายะสังวัตเตยะลักเพสะจะรูปังเอวังเมรูปังเอวังเมรูปังอาโหสีสิตตมาจักโขภิกเวรูปังอนันตาสัตมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะ ละพังติรูปังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังอโหสีติเวทนานันตาเวทนาจาทิตังวิกเวอนันตาอาภาพิสะนะทิยังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลักเวสาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสีติตัตมาจักโขภิกเวเวทนานันตาตัตมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินะจะพะลังติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานันตาสัญญาจทิตังภิกเวอนันตาอาภาวิสะนะทิยังสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะลักเพสะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติตมาจักโขภิกเวสัญญานันตาสัตมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินะจะพะลังติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขารานันตาสังขาราจาทิตังภิกเวอนันตาภาวะ อาภาวิสังสุนะทิยังสังขาราภาทายะสังวัตเตยุงภักเพสาจะสังขาราเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติสัตมาจักโขภิกเวสังขารานันตาตัตมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตินะจะพะลังติสังขาราสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนันตาวิญญาณังจทิตังภิกขเวอนันตาภาวิสานิทิยังวิญญาณังอภาทายะสังวะเตยะลักเพสะจาวิญญาณังเอวังวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังอโหสีติตมมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนันตาตมมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินะจะภาลันติวิญญาณังเอวังวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังอโหสีติ ตังกิงมัตถะภิกขเวรูปังนินจาวานินจาวาติอนินจาพันเตยามนินจาตังทุกขังวาตังทุกขังวันติวาติทุกขังวันเตยามนินจาทุกขังวิปริณามรธรรม กะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอสามะมะเอโสมัสมิงเอโสเมอะตาติโนเอหังพันเตตังกิงสมัฏฐาภิกขเวเวทนานินจาวานินจาวาตินินจาวาวันเตยามนินจาทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังวันเตยามนินจาทุกขังวิปรินามะธัมมังกะลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมะสมิงเอโสเมอนันตานิโนเอหังพันเต ตังกิงมะถะถะภิกขเวสัญญานินจาวานินจาวาติอนินจายังพัน เตยัมปนันนินจาทุกขังวาตังทุกขังวาทุกขังยังพันเตยัมปนินจาทุกขังวาลิมานาธัมมาระกังนุตังสมานุปะสิตุงเอสามะมะเอโสมัสมิงเอโสเมอนันตาโนเอตังพันเตตังกิงสมัฏฐะภิกขเวสังขารานินจาวานินจาวาติอนินจายังเตยัมปนินจาทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยามนินจาทุกขังวิปนิทมะทะทังกะลังนุตังสมานุปะสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสเมอะตาติโน เหตังพันเต ตังกิง ตังกิงสมัฏฐะ ภิกขเววิญญาณังนินจานินจาวาติอนินจายัง ภันเตยัมอนินจาทุกขังวาตังวาติทุกขัง ภันเตยัมอนินจาทุกขังวิปานา มะธัมมังกะลังนุตังสมานุปะสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิงเอโสเมอะตาติโนเอหัง ภันเตตัสมาติหะ ภิกขเวยังกินจิรูปังอตีนาตานาคาปะ จะปุปันนาอัคคะตังวาพหิลาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปณีวายันตุเลสันติเกวาสังลังรูปังเนปังมะมะเนโสมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตัง สัมมะปัตตยายะถะพังยากาจิเวทนาตีตาคะตะปัจจุปันนาอัคตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีวา เตถุเลสันติเกวาสัมมาเทวนาเตนังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาตาเอวะมังตังอัฏฐภูตังสัมปังปัญญายะสะพังยังกิงจิสัญญาติตาคะปัจจุปังนาอัตตาวาพหิลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีวายาตุเลสันติเกวาสังวังสัญญาเตนังมะมะเนโสมัสมิงนะเมโสอตีตาเอวังมังเตยถาภูตังสัมมปัญญายะถาพังรัตพัง เยงกินจิสังลาตีตานาคาปัจจุปังนาอัตตาวาพหิลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาตุเลสันติเกวาสัมพังสังลาเนตังมะมะเนโสมัสมิงนะเมโสอัตตาติเอวังมะตังอัฏฐาภูตังสัมมปัญญายะ ทะรัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตาคะตะปัจจุปันนาอัฏฐตังวาพหิลาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันตุเลสันติเกวาสัมพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสมัสมิงนะเมโสอนันตาเอวังเมยะถาภูตังมัสสะปัญญายะถะพะพังเอวังสังฆังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปังสมิงปิงนิพินทติเวทนายาปิงนิพินทติสัญญายาปิงนิพินทติสังขาเรสุปิงนิพินทติวิญญาณสมิงปิงนิพินทตินิพินทังวิราชติวิราชาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหตุขีนาจาติวิสิตังพมมจาริกะกะตังกะละนี ยัง นาปะลังอิทธตายะปะชาตีติอิทธมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวะขิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมะสมิงจะปะนะเวยากะละมะสมิง พันยะมาเนปัจจวะขิยานังภิกขุนังอนุปทายะสาสวะหิจิ ติตตานิวิมุจิสูติ